สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบห้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบห้านะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก ครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับ นี่ครับด้านข้างมองเห็นมวลสารนะครับ มีรอยเนื้อหลุดนะครับ ด้านหลังเก่าๆแห้งๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับมีรอยเนื้อหลุดนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขสองครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สภาพใช้นะครับนี่ครับ มองเห็นมวลสารด้านในเลยนะครับ สภาพใช้นะครับ มอง เห็นมวลสารด้านในนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับนี่ครับ แตกรายงานนะครับ หมายเลขสามนะครับเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับนี่ครับ ด้านข้างมีรอยมุมนะครับ มุมบิ่นชำรุดไปหน่อยนะครับ เก่าสวยนะครับ คมลึกเลยนะครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่ก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสี่ครับเนื้อออกจะเหลืองๆนะครับ นี่ครับหมายเลขสี่เนื้อออกเหลืองนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นพระปิดตาเก่าเนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาเก่านะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ หลังมีจานนะครับนี่ครับ หลังมีจานนะครับ ปิดตาเก่าเนื้อตะกั่วหลังมีจานหลังหมายเลขห้านะครับ กัวเก่านะครับแห้งซีดเลยนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับอยุธยานะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเก่านะครับมีรอยแต่งตะไบนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระลีลาเก่านะครับเนื้อดินนะครับ พระลีลาเก่านะครับเนื้อดินนะครับ หมายเลขแปดนะครับ มีคราบดินนะครับติดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิดตา เนื้อทองผสมเก่านะครับเป็นหล่อโบราณนะครับด้านหลังมียันนะครับ ปิดตาเนื้อทองผสมเก่าหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นพระเนื้อผงพิมพ์พระประธานนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขสิบนะครับ คมชัดนะครับนะครับอักขระยันต์นะครับ หน้าตานะครับ มีลานๆนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นสมเด็จอกวีนะครับหลวงปู่เผือกนะครับด้านหลังมียันนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับด้านหลังยันคมชัดลึกเลยนะครับ สมเด็จอกวีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงปู่เดินหุ่นนะครับรูปถ่ายหลวงปู่เดินหุ่นนะครับ อิเกสาโลนะครับรูปถ่ายหลวงปู่เดินหุ่นนะครับ กระจกบางๆครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะครับเป็นพิมพ์ปิดตานะครับมี ตะไบนะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนื้อตะกั่วนะครับ สิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหมายเลขสิบห้านะครับ ต่อไปหมายเลขสิบหกนะครับเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ด้านล่างมีตะโคดนะครับ พ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นพระรอดเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ พระรอดเลี่ยมเก่านะครับเปิดหน้านะครับ ในสิบเจ็ดนะครับ สิบแปดนะครับเป็นพระปิดตาสภาพใช้นะครับนี่ครับปิดตาหลังแบบนะครับสภาพใช้นะครับ สิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ อุดผงด้านบนนะครับเป็นพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับดินเผานะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระเปิมนะครับเป็นพระเปิมเก่าสภาพใช้นะครับ นี่ครับมีเล่ดอกมะขามนะครับ พระเปิมเก่านะครับสภาพใช้นะครับเนี่ย เก่าแห้งเลยครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นนางพญานะครับ ยี่สิบสามนะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหลังยันนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับเนื้อทองผสมเก่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับมีแต่งตะไบนะครับ หลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับลูกเหมือนหลวงพ่อโสธรนะอุดกิ่งนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ กิ่งดังนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อจีนนะครับวัดท่าลาดนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับเนี่ยครับ เนื้อผงลงรักนะครับ หลวงพ่อจีนนะครับวัดท่าลาดนะครับ ปิดตานะครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับออกวัดห้วยเขนนะครับยี่สิบแปดเป็นเนื้อทองผสมนะครับ สภาพใช้นะครับครับยังสวยอยู่นะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นปืนแตกนะครับ นี่ครับออกเขียวๆนะครับมีโลหะเก่าผสมนะครับ มีโลหะของรุ่นแรกผสมอยู่นะครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็นเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสปีห้าเก้านะครับ เสือหลวงพ่อวงครับปีห้าเก้านะครับวัดปริวาสนะครับนี่ครับ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อสมชายนะครับ ปีห้าเก้านะครับวัดปริวาสนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวงนะครับหลวงพ่อสมชายนะครับปีห้าเก้ามีต่อโค้ดนะครับนี่ครับ เสือหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับนี่ครับ สวยเดิมนะครับพร้อมกล่องเลยครับ สองร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ